ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมมือนี้พาทุกท่านมาที่ครับจอมปลวกหลักกิโลเด้อนะครับพี่น้องเนาะครับอยู่กลางทุ่งนานะครับเนาะหลังจากจอมปลวกหลักกิโลนะครับจอมปลวกหลักกิโลเข้ามาแล้วครับ4 งวด5 งวดเด้อนะครับพี่น้องนะครับถ้าท่านใดที่ติดตามนะครับจอมปลวกหลักกิโลอยู่นะครับ คงจะโชคดีกันไปนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้แอดจะพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับจอมปลวกหลักกิโลนะครับเนาะครับว่ามีตัวเลขตัวใดที่หลงเหลือหรือว่าตัวเลขตัวใดที่จะเอาไปจับคู่กันได้ไปจับคู่กันได้มีตัวใดกันแน่อีกนะครับผมหลังจากที่เข้ามาแล้วครับ แอดว่ามัน หางวดแล้วนะครับผมนะครับงวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดก็เข้านะครับเนาะเข้าอีกคือเข้าครับพี่น้องนะครับ เข้าฮอด3ตัวผลครับพี่น้องครับ ขัดจับคู่เป็นเข้าฮอด3ตัวนะครับเด้อนะครับสำหรับจอมปลวกหลักกิโลนะครับหลักนี้นะครับ ผมก็เข้ามา4 งวด5 งวดซ้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดจะไป พาทุกท่านไปเบิ้งนะครับ ว่าตัวเลขแต่ละฝั่งแต่ละ จุดนะครับควรที่จะจับคู่กันจังไดนะครับจับมาใส่กันเป็นจังไดกันนะครับ ครับงวดล่าสุดนะครับ2 5ยังนะครับเลขออกเมื่อกี้นะครับผม725นะครับเนาะ725นะครับเนาะ725นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งอีกนะครับว่า ควรจะเป็นตัวใดที่จะออกในงวดวันที่1 สิงหาคม 2564นะครับเนาะสำหรับจอมปลวกหลักกิโลนะครับผมนะครับ ก็เป็นนะครับแปลกนะครับพี่น้องเนาะจอมปลวกหลักนี้นะครับเนาะกับตัวเลขก็เป็นตรงกับสลากกินแบ่งครับในแต่ละงวดครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ้งพาทุกท่านไปเบิ้งไปชมกันแล้วก็ให้ทุกท่านนะครับจดและวิเคราะห์ดีๆนะครับเนาะที่ว่าตัวเลขแต่ละตัวนี่ควรว่าที่จะไปอยู่ตำแหน่งใดจับกันเป็นจังใดจับกันคู่กันนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับเอาไปจับ เองก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะจับให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวเลขแต่ละจุดแต่ละ ด้านแต่ละด้านนะครับว่า จะจับเป็นตัวใดกันเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวพาไปติดตามกันนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นะครับผมเนื้อนะครับพี่น้องนะครับตัวเลขอยู่ที่นะครับจอมปลวกหลักกิโลนะครับผมนะครับแอดกับซองอยู่อีกด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับผม นะครับด้านนี้ก็เหลืออยู่มี15นะครับ15กับ23เด้อนะครับพี่น้องตอนนี้ก็จับอยู่ไกลๆก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะพาไปซองอยู่ที่ จอมปลวกแล้วก็อยู่ด้านหลังหลักกิโลนะครับว่าจะมี ตัวเลขตัวใดที่ให้ทุกท่านได้ซองเบิ่งนะครับเนาะ นะครับผม นี่เด้อนะครับพี่น้องนะครับ ตัวเลข จดไว้นะครับเด้อ แต่ละตัวแต่ละด้านนะครับเนาะ นะครับตอนนี้จอมปลวกหลักกิโลนะครับ อยู่เส้นทางนะครับ จากท่าตุมไปที่เส้นทางท่าตุมไปสุวรรณภูมินะครับ หรือว่าบ้านแยกมาบ้านขี้เหล็กเนาะ
ครับ
นะครับหลักกิโลหลักนี้นะครับ ผมเส้นทางจาก ท่าตูมไปสุวรรณภูมินะครับ
ครับ
นะครับ ผม ตอนนี้ตัวเลขก็ยังเหลืออยู่15กับ23นะครับนี่นะครับ23นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งอีกด้านหนึ่งนะครับเนาะนะครับ ด้านนี้เด้อนะครับ พี่น้องนะครับ ด้านนี้17นะครับ ผมครับพี่น้อง117นะครับ ที่เข้ามาแล้วครับเนาะที่เข้ามาแล้ว นะครับ เข้ามาแล้ว17นี่ครับออกมา2งวดซ้อนเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ หลักกิโลจอมปลวกหลักนี้นะครับเนาะ17นี่ออกมาแล้วครับ 2งวดซ้อนนะครับเนาะออกติดต่อกันนะครับ 17บน17ล่างนะครับ หลักกิโลหลักนี้นะครับเนาะเข้ามาแล้วครับ4งวด5งวดซ้อนนะครับ ผม นะครับ อีกด้านนี้นะครับเนาะครับด้านนี้ก็ยังเหลือนะครับตัวนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับเด้อ นะครับ เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งด้านนี้นะครับ เลขหนึ่งอีกตัวนี้ก็13นะครับ ตัวเลขส่วนตัวเลขก็ให้ทุกท่านจดเอานะครับเนาะนะครับแล้วแอดจะจัดจดให้แล้วก็จะแยกให้จับคู่ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้จดเบื้องก้อนนะครับ แล้วก็เอาไปจับคู่เอาเองก็ได้นะครับ ผมนี่เด้อครับพี่น้องจอมปลวกนะครับ นี่ครับจอมปลวกหลักกิโลนะครับขึ้นมานะครับเนาะ ถึงก็ให้โชคให้มานะครับหางวดซ้อนนะครับเนาะนะครับ หลักกิโลหลักนี้นะครับ นะครับ ก็ฝากกับทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมาเด้อนะครับ ผมนะครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับเนาะนะครับ เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้เอาไปวิเคราะห์นะครับ ผมนะครับ ผมก็ขอให้ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ผม ครับผมเด้อนะครับ พี่น้องเนี่ยครับจอมปลวกขึ้นมานะครับ ที่หลักกิโล นะครับ บ้านขี้เหล็กนะครับ บ้านโพนคกนะครับ ผม นี่เด้อนะครับ พี่น้อง
อ๋อนั่นแหละครับมีเบอร์เดียวนะครับที่ปู่คำแสนให้มานะครับผมเราก็สามารถได้เบอร์นั้นนะครับเพราะว่า คนอาจจะโทรเข้าเยอะนะครับ
จดได้ปะเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวอาจจะจับ มุมกว้างๆให้กับพี่น้องได้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะนี่ครับผมด้านนี้นะครับเนาะหลักกิโล เอา
โทรว่าจะถามปู่ว่าปู่ใช่ทำ
นะครับผม ครับจอมปลวกหลักนี้นะครับอยู่ที่ เส้นทางนะครับเนาะเส้นทาง นะครับมาจากท่าตุมไปสุวรรณภูมินะครับเนาะแยกมาบ้านขี้เหล็กนะครับ บ้านขี้เหล็กนะครับบ้านโพนคกนะครับมาเส้นมาทางนี้นะครับ คนไหนจะเดินทางมาเบิ่งมาซองกับเดินทางมาได้นะครับเนาะ นะครับผมเป็นหลักกิโลหลักแรกนะครับ แยกจากถนนหลวงมาครับมาเส้นรองนะครับ 17นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับเด้อนะครับพี่น้องเนี่ยครับ นี่ครับเดี๋ยวจับมุมนี่ให้เบิ้งนะครับ นี่อ่ะนะครับนี่ครับ พี่น้องครับพี่น้องเข้าคักๆเลยครับผม นี่ครับ1523ฝั่งนี้ก็17นะครับถ้าทุกท่านเอาไปจับ คงจะได้ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวนะครับผม นะครับผมเอา ก็ลองเอาไปจับเบิ้งนะครับเด้อนะครับในงวดวันที่1สิงหาคม2564นะครับเนาะกับหลักกิโลจอมปลวกนะครับ
ไม่มีอยู่นะ
เดี๋ยวครับผมแอดจะพาทุกท่านไปส่องเบิ้งนะครับเนาะเพื่อจะเห็นตัวเลขอยู่ที่จอมปลวกหรือว่าอยู่จอมปลวกกันนะครับผม ครับ นะครับส่วนมากเพิ่นจะมาส่องอยู่ด้านหลังนะครับพี่น้อง นะครับเพิ่นจะมาส่องเบิ่งอยู่ด้านหลังนะครับเพิ่นเห็นตัวเลขอยู่ด้านหลังนะครับ เอานะครับเด้อพี่น้องส่องเบิ่งนะครับผมแอดจะส่องแอดจะจับกล้องให้ทุกท่านได้ส่องเบิ่งนะครับเนาะ เอาเห็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับเด้อนะครับพี่น้อง นะครับผมนะครับ แม่น17อีกบ่พี่น้องอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ว่าเลขหนึ่งนี่ชัดเจนเนาะครับเนาะเห็นคือแอดบ่ครับ17 179วะพี่น้อง มัน179วะพี่น้องมัน179วะ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับนี่ นี่ครับมันเลขหนึ่งบ่ครับนี่ อันนี้เลขหนึ่ง อันนี้เลข7อันนี้เลข9วะครับ เห็นไหมครับมัน179วะ นะครับผม แม่นบ่ครับพี่น้องแม่นบ่แม่นบ่ ท่านนั้นเห็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับเด้อนะครับ เดี๋ยวแอดจะขึ้น stream ในช่วงค่ำอีกให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อนะครับ บางทีทุกท่านเห็นเป็น ยามมื้อเว้น เห็นคลิปเป็นยามมื้อคืนนะครับอาจจะเป็นช่วง stream สดนะครับเนาะช่วงยามมื้อคืนนะครับผมจะเอาคลิปยามเว้นไป stream สดยามมื้อคืนนะครับ เพื่อทุกท่านได้รับชมกันนะครับทุกคน ตอนนี้แอดกับซองอยู่ด้าน หลังจอมปลวกเด้อนะครับพี่น้องเอา นะครับวายมาไกลๆหน่อยนึงนะครับเด้อนะครับเพื่อจะเห็น ให้ตัวเลขชัดเจนนะครับ แม่นบ่ครับพี่น้องแม่น11179บ่ ครับแม่น179บ่ครับพี่น้อง นะครับเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกมาครับเด้อนะครับ หรือว่าจะให้แอดนะครับย้ายกล้องไปด้านใดนะครับบอกมานะครับเด้อ นะครับ หนึ่ง เอ๊ะเอาสองมึงเอา นี่เอาครับพี่น้อง หนึ่งนี่ชัดเจนนะครับเนาะ แต่ว่า7กับ9นี่เป็นลางๆบ่ครับ หนึ่งกับ7นะเป็นลางๆบ่ครับพี่น้อง 179บ่แม่นบ่ครับพี่น้อง อันนี้เป็น นี่คือหาชัดแท้พี่น้องแม่นหาชัดแท้ แม่นหาบ่ครับพี่น้องแม่นหาบ่นี่ ใช่ล่ะ นี่หายไปใช่ล่ะ อ้าวเลขหาหาย นะครับผมเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับเด้อนะครับตัวนี้กำลังส่องอยู่ด้านหลังครับหลักกิโลนะครับ นะครับผม สำหรับตัวเลขที่ อยู่หลักกิโลนะครับเนาะตัวเลขก็มีอยู่5ตัวนะครับ ครับมี1มี7มี5มี2มี3นะครับผมแอดก็จับคู่ให้นะครับเนาะแอดจับคู่ให้เด้อนะครับพี่น้อง มี3 2 3 5 3 7 5 2 3 1 5 7นะครับผมนะครับ17ไม่ได้จับให้เด้อนะครับพี่น้อง ก็ลองไปจับเอาเองเคสก็ได้นะครับเนาะ17กับ25นะครับเพราะว่าออกไปแล้วนะครับเนาะนะครับกับมาเนี่ยนะครับอาจจะออกอีกก็ได้นะครับ ส่วน3ตัวแอดจับให้นะครับเด้อ532กับ513นะครับเอานะครับผมถ้ามักถ้าชอบก็นำไปหยิบจับกับสลากกินแบ่งในงวดวันที่1สิงหาคม2564กันได้นะครับ ถ้าทุกท่านเห็นเป็นตัวใดจับเป็นตัวใดก็ลองจับเบิ่งเด้อนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยว นะครับผมอยู่ด้านนี้ก็15ครับเด้อ15กับ23นะครับผมจับ23สี่ก็ได้เด้อนะครับพี่น้อง2 3 3 2 1 2 1 3 5 3 3 5นะครับเด้อ นะครับพี่น้องจับเอานะครับวนเอาในนี่ละครับพี่น้องจังไดก็ออกอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องหลักนี่นะครับ ตัวเลขบ่หนีไปไกลแล้วครับพี่น้องบ่หนีไปไกลแท้นะครับ บ่หนีจาก ไปไกลตัวเก่านะครับ จะวนๆเวียนอยู่ตัวเก่าแล้วพี่น้องตัวเลขในงวดวันที่1สิงหาคม2564ครับบ่ไกลครับพี่น้องบ่ไกล ครับอยู่นี่แหละครับพี่น้องตัวเลขบ่ไกลแล้วครับ15หรือว่า513หรือว่าจะเป็น523อย่างสี่ก็ได้เด้อครับพี่น้อง อาจจะเป็น523 513ก็ได้ แอดคิดว่าเลขอยู่ในหลักนี่แหละครับพี่น้อง ครับบ่หนีไปไสแท้ครับพี่น้องอยู่นี่ละตัวเลขครับผม นะครับเลขงวดนี้เด่น5เลยครับพี่น้องเด่น5เด่น2เด่นอยู่ใน4ตัวนะครับพี่น้องตัวเลขในงวดนี้ครับตัวเลข ทุกสำนักนะครับทุกอาจารย์นะครับให้เด่นฟันมาก็มี1 5 2 3นะครับผมบ่ไปไกลพี่น้องอยู่ตัวนี้แน่นอนครับผม ครับ1 5 1 3 1 2 5 3 5 2นะครับ เอา ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อนะครับพี่น้องผมหลักกิโลจอมปลวกหลักนี้นะครับ จดครับจดไว้ครับจดไว้จดไว้ นะครับผมเดี๋ยวแอดจะซอง จอมปลวกให้ทุกท่านได้ซองเบิ่งนะครับเนาะเพื่อจะเห็นตัวเลขนะครับผม ครับบ่ได้เอาแป้งรูปเด้อนะครับพี่น้องบ่ได้เอาแป้งรูปมารูปมาอย่างนะครับซองเบิ่งซื่อๆนะครับพี่น้อง เพื่อทุกท่านจะเห็นนะครับผม เห็นแล้วก็แคปไปเด้อนะครับพี่น้องเห็นแล้วก็แคปไว้นะครับ เห็นตัวชัดเจนแล้วก็แคปไว้นะครับผม ครับแคปไปเด้อครับแคปไปเด้อถ้าเห็นแล้วนะครับ เห็นว่าพี่น้องนะครับเพราะว่าดีครับอากาศมันก็ค่อยดีนะครับพี่น้องอากาศบดๆครึมๆนะครับ บดๆครึมๆ ครับ แม่นบ่ครับพี่น้องแม่นบ่ครับแม่น179วะครับผม ครับแม่น179บ่เนาะพี่น้องเห็นคือแอดบ่ครับ นะครับเลขหนึ่งตัวบางใหญ่ชัดเจนนะครับผมแต่ว่า7กับ9เนี่ยบ่ค่อยชัดนะครับ ด้านล่างอาจจะเป็น57นะครับเด้อหรือว่า57หรือว่า55นะครับผม นะครับ สองมองอยู่ที่หลักกิโลนะครับมาเห็นเป็น7179กับ57นะครับ